พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอัศวินเตชะเจริญวิกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมด้วยนางถาปณีเตชะเจริญวิกุล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสกลุ่ม Bjc บิ๊กซี และคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระพรชัยมงคล และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อทรงใช้ตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ดังกล่าว เป็นรถพยาบาลขับเคลื่อนสี่ล้อ ที่สามารถใช้ในการให้ความช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้ประสบภัยในถิ่นทุรกันดารและพื้นที่ประสบสาธารณภัยต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมติดตั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิต เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ประสบภัยให้ได้รับการปฐมพยาบาล และการช่วยชีวิตในขั้นแรกอย่างปลอดภัยตามมาตรฐานสากล